ครับ
นี่แหละครับความมันในรายการไทยไฟท์ของเราคู่ที่สี่นะครับสี่สิบกับสิบแปดนะครับโอ้โหอายุนี่ห่างกันเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลหรือไม่ครับแต่ว่าเรื่องของการฟิตซ้อมนี่เขาบอกเผด็จศึกเนี่ยไม่มีหนีค่ายเลยนะพี่
โอ้จะหนีไปไหนเลย
<laughs> อ่ะก็เดี๋ยวติดตามกันครับโอ้ตั้งแต่ ออกมาชกเมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็ถือว่าสร้างปรากฏการณ์เลยครับ ขวามือซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับก็มีดรสุภชัยครัวรือชาครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัด ผู้ เรือนจำกลางเขาบินนะครับจังหวัดราชบุรีก็มาถอดมงคลให้นะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านก็ได้พูดถึงแรงบันดาลใจไปแล้วนะครับเกี่ยวกับโครงการนี่ครับ ท่านผู้บัญชาการเรือนจำนะครับดรสุภโชคครัวรือชัย อ่ะเดี๋ยวมาดูครับตีตวนแม่ชื่อนี่ก็เผด็จศึกบอกไม่อยากได้ยินแล้วแม่เยอะแล้วหลายปีแล้วนะครับเอาลุยเลยครับ
แต่ก็เดินลุยเข้าหาแล้วครับตีตวนครับเตะขวามาครับเผด็จศึกยังเฉยๆครับ ยังรอดูท่าทีของตีตวนอยู่ แม่เด็กวัยแค่สิบแปดปีกำลังห้าวครับวัยรุ่นฝรั่งเศสครับ แม่ตอนนี้มุดเข้าไปครับใช้เหลี่ยมมวยครับเผด็จศึกครับกอดไว้กรรมการแยกออกมาครับ ยังไม่ได้แสดงพิสงอะไรนะครับมาแล้วครับแข้งขวาของเผด็จศึกตีตวนผลักออกไป
ค่ายมวยสอบ้านอินทรีลูกพยม muaythai เนี่ยก็เป็นค่ายมวยที่อยู่ในเรือนจำกลางเขาบินนะครับ เพื่อสนับสนุนแล้วก็ เรียกได้ว่าทำให้ นักโทษนะครับมีกิจกรรมทำให้แล้วก็ใช้ความสามารถนี่ครับโอ้โหทุ่มลงไปแล้วครับเผด็จศึก ดูครับแฟนคลับเยอะด้วยครับโครงการ To Be Number One คืนคนดีสู่สังคม
ไปขวาไปครับแหมมีหมัดขวาแข้งขวามาครับตีตวนครับยังเฉยๆนะครับเผด็จศึกครับแข้งซ้ายโอ้โหเจอศอกซ้ายของเผด็จศึกเข้าไปครับยังเฉยๆตอนนี้เครื่องเริ่มติดนะครับเผด็จศึก เตะซ้ายอัดไปครับตีตวนบอกว่ายังเฉยๆครับยังไม่เป็นไร กรรมการบอกว่าอย่าไปจับเชือกครับ มาอยู่กันกลางเวทีตีตวนวันนี้ไม่มีกลัวเผด็จศึกอยู่แล้วครับ โอ้ยเจอศอกของเผด็จศึก บิดมาแข้งขวาครับโอ้โหเสียงเฮนี่ดังลั่นเวทีเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาเลยครับ
เอาครับเริ่มขย้ำวงในแล้วนะครับตอนนี้เผด็จศึกโอ้โหดูครับเริ่มจะแยกเขี้ยวครับตีตรวน อ่าโดนลำตัวเข้าไปครับ โอ้มาเนี่ยตอนแรกเนี่ยห้าวเหลือเกินครับอ้าวแต่ว่าเขาสดนะครับคือถ้าเผด็จศึกเนี่ยกล่อมเขาไม่ลงเนี่ยมีโอกาสโดนได้ครับนี่ครับ หมัดแม่นแม่นด้วยครับหนึ่งสองไปอ้าวโดนแข้งคืน โอ้ตีตัวนี่ใช้ได้ครับ ดูครับอ้าวออกหมัดหนึ่งสองจับรวบในแล้วแม่ถอดหัวออกไป ยับซ้ายสกัดเอาไว้ก่อนครับโอ้แล้วดูจังหวะเดินครับ แล้วก็เทค่อยๆหย่อนลงไป
เหมือนจะอยู่วงนอกให้มากขึ้นนะครับติดตัวนะครับไม่ยอมพลุกวงในครับตอนนี้เผด็จศึกเริ่มจะเดินเร็วครับได้หมัดขวามาตีเข่า อ่อนไม่อ่อนยวบไม่ยวบครับลากมายังไม่ทันตีครับแม่ตีตัวนี่ถือว่าป้องกันตัวดีครับวงในพยายามใช้หมัดครับเจอศอกของเผด็จศึกแล้วครับ มาดูครับว่าตอนนี้ครับบวกกันเข้าไปครับเดินบทกันเข้าไปใครจะยุบใครจะย่นครับ หักมาหักมาเจอศอกซ้ายงัดครับแหมต้องเด้งหนีออกไปเลยครับตีตวน
ดูไฟนี้นี่พัฒนาขึ้นจากเดิมเลยนะครับมีลูกผ่อนหนักผ่อนเบาครับเผด็จศึก แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับ หลังจากชกไปงวดที่แล้วนี่นักชกซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์ของเราก็เข้าไปเสริมทักษะให้เยอะเลยนะครับ sudsakorn เข้าไปแล้ว แล้วถีบแม่โดนหมัดโดนหมัดครับ โอ้ติดตัวอุ้ยแข้งนี่เต็มเต็มครับเข้าลำตัวแล้วแม่จะจะเทจะเท จับแล้วโอ้ฟันนี่ครับโอ้ศอกนี้สวยครับศอกซ้ายแล้วกระชากครับโอ้คารวะฮ่องเต้
เริ่มจะอ่อนแรงลงไปตามลำดับครับหมดยกแรกครับพักกันสักครู่หนึ่ง
กลับมาดูไฮไลท์ครับโอ้คู่แรกนี่ในนักชกจากเรือนจำกลางเขาบินนี่ก็ต้องบอกว่าโชว์ผลงานแล้วนะครับ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับจังหวะศอกของเผด็จศึก นี่พยายามจะงัดคืนนะครับ แล้วดูจังหวะเหลี่ยมมวยนี่แหละครับถือว่ามีความเป็นมวยสูงมากครับเผด็จศึก ประสบการณ์ครับอายุนี่ห่างกันยี่สิบสองปีนะครับ ติตรวนนี่สิบแปดครับขณะที่ เผด็จศึกของเราเนี่ยสี่สิบนะครับโอ้โหนี่โดนหมัดเข้าไป คือทักษะได้ครับร่างกายดีแน่นอนครับแต่ว่าถ้าโดนแล้วจะเป็นอย่างไรครับนี่จังหวะก่อนหมดยกนะครับคารวะแล้วดีว่าโดนไม่จุดสำคัญนะครับจังหวะตามน้ำนะครับ
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับบริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัดปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติและสถานีโทรทัศน์ช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
ลุยต่อครับยกสอง ตอนนี้นี่เรียกได้ว่า เกมนี่ยังไม่แน่นะครับเพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยอายุก็จะมีผลแล้วครับสี่สิบ แม้ว่าจะซ้อมดี ร่างกายดีครับอ่าวงในตีไป แต่ว่ามีประสบการณ์นะครับกระดูกมวย ถือว่าช่วยได้เยอะครับผ่อนหนักเป็นเบาอ่ะหมัดหมัดมาครับแม่ต้องระวังครับแข้งซ้ายตีตวนหมัดโดนเข่าโอ้ยกระแทกเต็มๆแม่อยากอยากจะน็อกครับแม่ฟันอีกทีครับโอ้ไฟที่แล้วนี่ชนะคู่ต่อสู้ไปกลายเป็นสมเด็จนี่ก็แม่เรียกว่าจะกลายเป็นโอ้ยิ่งกว่ายิ่งกว่าสมเด็จแล้วครับ
เป็น double สมเด็จแล้วครับลงไปแล้วครับติดตัวครับกรรมการนับไหมโอ้โหได้ไปหนึ่งนับแล้วครับ หันไปมองพี่เลี้ยงทีมงานเลยครับนึกไปถึงครับว่ายกนี้นี่ทางด้านของเผด็จศึกจะเดินเต็มสูบครับ กรรมการนับไปถึงแปดว่ายังไงต่อครับสมเด็จมาต่อเลยครับ
เอาลุยเข้าไปลุยเข้าไปลุยโอ้ยศอกศอกอีกทีโอ้โรยไปแล้วครับโอ้โหเอา อย่างนี้นี่จะลุกไหมครับจะลุกไหมโอ้ตีตวนไหวไม่ไหวห้าแล้วเอา footwork รอกรรมการแหมเวลาของเรามันไม่เท่ากันจริงๆช้าเหลือเกิน
เดินเข้าไปครับเผด็จศึกครับจะเผด็จศึกได้สมชื่อไหมแต่ตอนนี้ตีตัวนี้แทบอยากจะกลับปารีสเลยนะครับแต่หัวอยู่แล้วครับเสียบเข้าไป โอ้ตอนนี้ขอกอดนะครับไม่รักไม่ชอบขอกอดไว้ก่อนครับตีตวนมีหมัดซ้ายสวนมา แต่แต่ว่าตอนนี้ครับเผด็จศึกแรงเหลือเกินครับเร่งเผด็จศึกครับ เข่าเข้าไปลาลงเรียบร้อยครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆ
โอ้สุดยอดครับ นี่ครับอายุเนี่ยห่างกันยี่สิบสองปีนะครับแต่ว่าโอ้อัดซะ เละเลยครับโอ้นี่ฟอร์มสดมากครับ ไฟแรกนี่มาหืดจับนิดนึงครับไฟสองนี่ล่อคู่ต่อสู้น็อกเลยครับ
โอ้ยกแรกกับยกสองนี่แกยังกับคนละคนเลยครับยกแรกนี่ดูชั้นเชิงครับดูท่าทีแต่ว่ายกสองนี่เดินเต็มสูบแล้วก็ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นครับนี่ครับเข้าไปดูน้องแล้วครับ กลับไปนี่รับรองครับมีพิธีการต้อนรับแน่นอนครับสำหรับเผด็จศึกครับ
โอ้โหเนี่ยฟอร์มเด็ดขาดมากครับดูไฮไลท์กันครับ จังหวะฟันเนี่ยโอ้โหฟันยางเนี่ยแทบจะหลุดจากปากครับ แล้วก็ไฮไลท์สวยๆแบบนี้นี่ เพื่อนๆนักโทษในเรือนจำก็จะได้ชมมันด้วยนะครับ
ชมทางไหนครับ
นะไม่ได้ชมสดแน่นอนนะเดี๋ยวมีเทปเข้าไป
ครับ ครับผม
<laughs> ถ้าชมสดตอนนี้นี่เดี๋ยวพี่บอมจะเรียกผู้คุมแล้ว
ตอนนี้ขึ้นเรือนนอนไปหมดละ
นะฮะอ่านี่ครับจังหวะ นับสองนะครับ ก็ไล่ขยี้เลยครับ โอ้เห็นนี่ต้องบอกว่า เรียกว่า Killer Instinct นะครับวิญญาณเพชฌฆาตนี่เต็มเปี่ยมครับ แล้วดูครับหลังจากที่จบ ด้วยชัยชนะครับไปพบกับโค้ชจิ๊บเลยครับ
และผลการตัดสินครับ The winner by technical knockout Black Corner เผด็จศึกจากจังหวัดพัทลุง
เผด็จศึกชนะไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูครับคู่ต่อไปสิงห์สมุทร